หากคุณกำลังมองหานวัตกรรมของเครื่องตัด นี่คือเครื่องมือเพียงหนึ่งเดียวที่คุณไว้ใจได้ จินตนาการถึงอุปกรณ์ที่ทรงพลังแม่นยำสูงก้าวสำคัญในการปฏิวัติงานช่างและงานก่อสร้างได้ตลอดไป ขอแนะนำเลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ เครื่องมือที่มีเอกลักษณ์ในการตัดผ่านทุกอย่างด้วยระบบใบมีดแฝดหนึ่งชุดและเทคโนโลยีเฉพาะ เพื่อการตัดวัสดุที่แข็งได้เหมือนกับใช้มีดร้อนๆไปปาดเนยครับ จะเหล็ก ไม้หรือพลาสติก ก็ใช้ใบมีดเพียงชุดเดียวเท่านั้น ตัดได้ทุกวัสดุได้อย่างง่ายดายคมกริบ ไม่ว่าจะเริ่มตรงกลาง เดินหน้าหรือถอยหลัง คุณจะต้องทึ่งไปกับประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมรวดเร็ว แม่นยำ ง่ายดายและเนียบไม่มีฉลับไม่มีแหว่ง นี่คือนวัตกรรมของเครื่องตัด เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ และเป็นเลื่อยอันสุดท้ายที่คุณต้องการ ทั้งประหยัดเงินประหยัดเวลาใช้งานได้สะดวก ด้วยใบมีดเพียงชุดเดียว ซึ่งทำให้งานตัดเป็นเรื่องง่าย
วันนี้ผมจะทดสอบให้คุณได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กหรือพลาสติก ทุกๆแบบเลยครับ ผมเตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้ว
แล้วคุณจะเห็นเห็นแน่
พร้อมไหม
แน่นอน
คุณมีเครื่องเดียว แต่ว่าผมมีสี่
สบายมากสำหรับผม
คุณแน่ใจนะ เริ่มทำเลยไหม และอย่าลืมเรื่อง ความปลอดภัยกันก่อนด้วยนะครับ ผมจะเริ่มจากเจ้าเครื่องนี้ก่อน มา
นี่ก่อนที่จะเริ่ม ผมขอท้าโกนเคราคุณออกถ้าผมชนะ
ได้เลย ผมรับคำท้า
รับชมความทรงพลังและแม่นยำของเลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ ดูสิครับทั้งสองคนตัดผ่านแผ่นไม้และท่อนไม้ได้อย่างง่ายดาย พิธีกรของเราต้องเปลี่ยนใช้เลื่อยตัวใหม่เพื่อตัดลามิเนต ขณะที่เฟรดไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยน่าทึ่งจริงๆ พิธีกรต้องเปลี่ยนเลื่อยอีกครั้งเพื่อตัดกรอบเหล็ก แต่เฟรดยังคงไปต่อด้วยเครื่องมือเดิมและใบมีดเดิม ขณะที่พิธีกรของเราสร้างประกายไฟเหมือนกับพลุงานฉลอง เฟรดตัดกรอบเหล็กได้คมและเรียบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นใบมีดใบเดียวกับที่ใช้ตัดไม้เลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ยังตัดเหล็กแผ่นนี้ได้เนียบจริงๆ พิธีกรทำได้หวุดหวิด ขณะที่เฟร็ดตัดได้สบายไม่ต้องใช้ความพยายามเลยกับเหล็กเส้นก่อสร้างก็ไม่น่าเป็นปัญหาเช่นกัน ใบมีดแฝดเคลื่อนผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ขณะที่พิธีกรตัดเหล็กอย่างจริงจัง คุณจะเห็นความเครียดและประกายไฟมากมาย แต่กับเฟร็ดเหมือนเดินเล่นอยู่ในสวน แรงขับเคลื่อนสองเท่า และการหมุนสับเปลี่ยนแยกกันของสองใบมีดที่สมบูรณ์แบบสองทิศทาง ในความเร็วที่เท่ากันอย่างเหมาะสม พูดง่ายๆนี่คือเลื่อยไฟฟ้าที่ทำได้เหมือนกรรไกรตัดกระดาษจากสองด้านในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยีเครื่องตัดที่คิดค้นพัฒนามาอย่างยาวนาน จะไม่มีเลื่อยแบบไหนเทียบเคียงได้ ด้วยใบมีดแบบพิเศษที่หมุนมากกว่า ห้าพัน รอบต่อนาที ประสานพลังของเครื่อง electro engine ขนาด เก้าร้อย วัตต์ทำให้ได้งานตัดที่สมบูรณ์แบบทั้งสองด้าน ทีนี้พิธีกรของเราท้าทายเฟรดให้ทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ สิ่งที่จะทำให้เราต้องทึ่ง เขาเตรียมจะตัดอะไรรอติดตามอาจจะเหลือเชื่อแต่ทำได้จริง เฟร็ดจะท้าทายพลังของเลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ในขีดสูงสุดด้วยการทดสอบการตัดผ่านตัวรถ ใบมีดคู่จะสามารถตัดผ่าครึ่งรถยนต์เป็นสองส่วนได้ไหม แล้วคุณจะได้เห็นใบมีดทังสเตนคาร์ไบด์พร้อมพลังเต็มเปี่ยม เก้าร้อย วัตต์ สามารถตัดผ่านหลังคารถได้เหมือนกับตัดกระดาษเลย น่าตื่นตะลึงจริงๆ ใบมีดคู่ตัดผ่านวัสดุหลากหลายแบบที่อยู่ในรถโดยไม่ต้องเปลี่ยนใบมีดเลย เลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ตัดได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า แน่นอนว่าไม่มีอะไรมาขวางทางพลังใบมีดคู่ได้เลย
ย่า
หลังจากตัดรถออกเป็นสองส่วน ดูซิว่าใบมีดคู่ยังคงความคมกริบแค่ไหน ด้วยการตัดไข่เป็นเส้นตรง เยี่ยมจริงๆ
ฉันไม่เคยใช้เครื่องมือแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แต่บอกได้ว่ามั่นใจกับเลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่อะค่ะ มันเหมือนใช้มีดร้อนๆไปตัดผ่านเนย ฉันสามารถตัดไม้ อลูมิเนียมและก็เหล็ก มันไม่หนักไม่ร้อนเกินไป ไม่สะบัดไม่แกว่ง การใช้งานก็ทำได้อย่างง่ายมากๆเลยค่ะ
ผมอยู่กับงานก่อสร้างมา สิบห้า ปีแล้ว ผมเคยยุ่งยากกับการหาเครื่องมือหลายๆแบบ เพื่อให้เหมาะกับงานตัดเหล็กไม้พลาสติก ตั้งแต่มีเลื่อยไฟฟ้าพลังใบมีดคู่ งานของผมง่ายขึ้นและเร็วขึ้น ซึ่งดีกับลูกค้าด้วยครับ ชัดเจนเลยก็คือช่วยประหยัดเงิน เพราะไม่ต้องใช้เครื่องมือมากมาย และไม่ต้องคอยเปลี่ยนใบมีดระหว่างทำงานด้วยครับ
จะดีกว่าไหม ถ้ามีใบมีดเพียงชุดเดียวที่คุณต้องการ ขอแนะนำ Star Twin Dual Force เครื่องมือที่มีเอกลักษณ์ในการตัดด้วยระบบใบมีดแฝดและเทคโนโลยีเฉพาะ จนเหล็กไม้หรือพลาสติกก็ใช้ใบมีดเพียงชุดเดียว อย่างง่ายดายและคมกริบเนียบไม่มีแฉลบไม่มีแหว่ง ด้วยเทคโนโลยีลิขสิทธิ์อันล้ำสมัย แรงขับเคลื่อนสองเท่า จากการหมุนสับเปลี่ยนแยกกันของสองใบมีด จากสองทิศทางในความเร็วที่เท่ากันอย่างเหมาะสม นี่คือเลื่อยไฟฟ้าที่ตัดได้เหมือนกับกรรไกรจากสองด้านในเวลาเดียวกัน